ชายลายสักผู้หนึ่งขึ้นเครื่องบิน แค่รอยยิ้มของเขาก็ทำให้แอร์โฮสเตสสาวรู้สึกไม่สบายใจ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาไม่ได้มาคนเดียว และในหมู่ผู้โดยสารมีตำรวจนอกเครื่องแบบ ที่รอจับเขามานานกว่า10 ปี บนเครื่องบินเที่ยวบินหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์ดังหึ่มเบาๆในห้องโดยสารแคบๆ ผู้โดยสารนั่งเรียงกันเงียบๆ แอร์โฮสเตสสาวในชุดฟ้ายิ้มสุภาพเดินตรวจความเรียบร้อย ชายหนุ่มลายสักเต็มแขน แววตาท้าทายยกยิ้มมุมปาก เขาเรียกเธอเบาๆแต่แฝงความกวน น้ำหน่อยครับแต่ขอพร้อมรอยยิ้มสวยๆด้วยได้ไหม แอร์สาวยิ้มเกรงตอบอย่างมืออาชีพ แต่หัวใจกลับเต้นแรง กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นเหงื่อของเขาลอยมาแต่ปลายจมูก เธอรู้สึกอึดอัดเหมือนมีบางอย่างไม่ปลอดภัย ชายลายสักขยับใกล้ เสียงโซ่เงินกระทบเบาๆ เขาหัวเราะในลำคอ ไม่คิดเลยว่าแอร์บนเครื่องนี้จะน่ารักขนาดนี้ สายตาผู้โดยสารเริ่มหันมามอง บรรยากาศในแถวกลางแน่นขนาด เธอถอยครึ่งก้าวสูดหายใจ มือสั่นเล็กน้อยพยายามรักษารอยยิ้ม แต่ทันใดนั้น ชายอีกคนจากเบาะหลังลุกขึ้น เสื้อยืดธรรมดาแต่แววตาเฉียบคม เขาก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงเข้มเย็น ขอคุยหน่อยครับคุณกำลัง เธอหันไปมองเหงื่อซึมที่ขมับ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก กลิ่นโลหะจางๆจากตราตำรวจสะท้อนในแสงไฟเหนือศีรษะ ทุกอย่างรอบตัวเงียบลงในเสี้ยววินาที ชายลายสักนิ่ง สายตาที่เคยยิ้มเริ่มแข็ง มือที่สวมแหวนเงินกำแน่น เสียงเครื่องบินยังคงดังแผ่ว แอร์โฮสเตสสาวยืนนิ่ง ลมหายใจขาดห้วง เธอมองเห็นเพียงแสงไฟสีขาวนวลเหนือศีรษะ แต่ในใจกลับมืดสนิท ชายลายสักจ้องตำรวจนอกเครื่องแบบตรงหน้า แววตาเริ่มเปลี่ยน จากความมั่นใจกลายเป็นระแวดระวัง รอยยิ้มที่เคยล้อเล่นค่อยๆจางหาย เสียงเข็มขัดนิรภัยกระทบกันเบาๆ ผู้โดยสารบางคนเริ่มยกโทรศัพท์ขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าพูด เพียงแต่เฝ้ามองด้วยลมหายใจกลั้น คุณกำลังทำให้ลูกเรือรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ เสียงตำรวจพูดช้าๆแต่หนักแน่น คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดกลางอากาศ ชายลายสักหัวเราะแห้งๆ ผมแค่ล้อเล่นอย่าซีเรียสสิ แต่ดวงตาเขาไม่หัวเราะตาม นิ้วที่เต็มไปด้วยรอยสักเคาะเบาๆบนพนักเก้าอี้ จังหวะนั้นเหมือนเสียงเต้นหัวใจที่เร่งขึ้นเรื่อยๆ แอร์สาวถอยอีกก้าว กลิ่นโลหะจากเข็มขัดตำรวจชัดขึ้น เธอเห็นมืออีกฝ่ายเอื้อมไปแตะกระเป๋าเสื้อ ในขณะที่ชายลายสักค่อยๆล้วงมือเข้ากระเป๋ากางเกง สายตาสองคู่สบกัน ความเงียบกลืนทุกเสียงรอบข้าง แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ก็ดูห่างออกไป เหมือนเวลาในเครื่องบินหยุดนิ่งชั่วขณะ เด็กผู้หญิงจากแถวหลังสะกิดแม่ แม่เขาทะเลาะกันเหรอ เสียงนั้นเบาแต่พอให้ทุกคนรับรู้ว่า ความตึงเครียดเริ่มแผ่กระจายไปทั่ว ชายลายสักพูดเสียงต่ำ ตำรวจเหรอนอกเครื่องแบบสินะ เขายิ้มมุมปากอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่รอยยิ้มของคนกวน มันคือรอยยิ้มของคนที่พร้อมจะทำบางอย่าง แอร์โฮสเตสสาวรู้สึกขาอ่อนแรง เธออยากก้าวหนีแต่เท้ากลับไม่ขยับ เสียงหัวใจของตัวเองดังในหู และทันใดนั้น เสียง ติ้ง ดังขึ้นจากระบบประกาศในเครื่อง ผู้โดยสารทุกคนสะดุ้ง แสงไฟฉุกเฉินเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน เสียงกัปตันดังผ่านลำโพง ขอให้ลูกเรือทุกคนเตรียมพร้อมตามขั้นตอนความปลอดภัย แอร์สาวกลืนน้ำลาย ตำรวจยกมือช้าๆส่งสัญญาณบางอย่างไปยังเพื่อนร่วมทีมที่นั่งด้านหน้า ชายลายสักขมวดคิ้ว มือในกระเป๋ากางเกงเริ่มขยับ เสียงเข็มขัดนิรภัยอีกเส้นดัง คลิก และในเสี้ยววินาทีนั้น บางอย่างแวบผ่านแสงไฟเหนือศีรษะ ความเย็นจากโลหะสะท้อนกับอากาศอัดแน่นในห้องโดยสาร แอร์โฮสเตสสาวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อน แต่เธอได้ยินเพียงเสียง หยุด ดังแข่งกับเสียงลมหายใจของคนทั้งเครื่อง เสียง หยุด ดังสะท้อนก้องในห้องโดยสาร ทุกสายตาหันมาที่ชายลายสัก เขาชะงักในท่าที่มือยังอยู่ในกระเป๋า ลมหายใจของทุกคนเหมือนหยุดพร้อมกัน ตำรวจนอกเครื่องแบบขยับเข้ามาอีกก้าว สายตาคมกริบเหมือนเหล็ก มือข้างหนึ่งแตะกระเป๋าเสื้อด้านใน อีกข้างยกขึ้นช้าๆเป็นสัญญาณเตือน เอามือออกมาช้าๆ เสียงต่ำแต่ชัด ผู้โดยสารบางคนเอามือปิดปาก บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจแอร์สาวเต้นแรงจนแทบดังออกมา ชายลายสักมองรอบๆ รอยสักตรงลำคอขยับตามกล้ามเนื้อที่ตึงเครียด เขาหัวเราะเบาๆเสียงแห้ง ใจเย็นสิ ผมไม่ได้จะทำอะไร แต่แววตากลับบอกอีกอย่าง เขาดึงมือออกมาอย่างรวดเร็ว ในมือนั้นไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นเพียงไฟแช็กเงิน ทุกคนถอนหายใจแต่ยังไม่วางใจ ตำรวจยังไม่ละสายตา อย่าขยับอีก เสียงนั้นทำให้แอร์สาวรู้สึกเหมือนเวลาชะลอตัว มือเธอสั่นขวดน้ำที่ถือไว้หล่นกระแทกพื้นเสียงดัง ชายลายสักมองเธอ รอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง กลัวเหรอ เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอก้าวถอย กลิ่นควันบุหรี่จางๆติดอยู่ในเสื้อของเขา ตำรวจขยับตามในจังหวะเดียวกัน แสงไฟเหนือศีรษะสั่นเล็กน้อย เครื่องบินเหมือนสั่นไหวเพราะกระแสลม แต่ในใจของทุกคนมันคือแรงสั่นจากความกลัว ผมบอกให้หยุด เสียงเข้มอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงอีกสองคนลุกจากเบาะหน้า ชายในชุดธรรมดาแต่มีสายตาแบบเดียวกัน ทุกก้าวที่พวกเขาเดินเสียงพื้นเครื่องบินดังกึกก้อง ชายลายสักหันไปมอง รู้ทันทีว่าเจอตำรวจมากกว่าหนึ่งคน รอยยิ้มบนใบหน้าหายไป เหลือเพียงแววตาที่นิ่งและว่างเปล่า พวกคุณตามผมเหรอ เขาพึมพำเบาๆ ตำรวจไม่ตอบ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเตือนว่าความสูงกำลังเพิ่มขึ้น ผู้โดยสารหญิงสูงวัยสองคนกุมมือกันแน่น เด็กชายร้องไห้เบาๆในอ้อมอกแม่ แอร์สาวพยายามตั้งสติสูดลมหายใจ แต่รู้สึกได้ว่าขาแทบไร้เรี่ยวแรง ชายลายสักหันไปมองนอกหน้าต่าง เมฆขาวลอยผ่านไปช้าๆ เงาของปีกเครื่องบินสะท้อนเข้าตา เขายกมือขึ้นช้าๆแล้วพูดเสียงเบา ถ้าอย่างนั้นคงถึงเวลาละ ตำรวจขยับตัวทันที แต่ก่อนจะถึงตัวเขา เสียงโลหะบางอย่างตกกระทบพื้น ดังกังวานในความเงียบของทั้งห้องโดยสาร สายตาทุกคู่มองลงพร้อมกัน สิ่งที่กลิ้งอยู่ตรงพื้นเครื่องบินทำให้หัวใจของแอร์สาวแทบหยุดเต้น มันคือลูกกระสุนปืน แสงสะท้อนจากปลอกโลหะเล็กๆวับในแสงไฟเหนือศีรษะ เสียงหายใจของผู้โดยสารดังระงม เด็กบางคนร้องไห้ แม่บางคนเอื้อมมือมากอดลูกแน่น ตำรวจขยับเข้าใกล้ เสียงปืนถูกขึ้นลำอย่างเงียบงัน ความเงียบที่ปกคลุมห้องโดยสาร หนาแน่นจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของทุกคน ชายลายสักมองลูกกระสุนที่กลิ้งไปหยุดตรงปลายเท้า รอยยิ้มจางๆกลับมาที่มุมปาก แค่ลูกเดียวแต่พอให้จำได้ เสียงของเขาเบาแต่เย็นเฉียบ ตำรวจคนหนึ่งก้าวขึ้นหน้า วางของลงอย่าทำให้เรื่องแย่ไปกว่านี้ มืออีกข้างของเขาแตะปืนที่เอว อีกข้างยกขึ้นเตือน ผู้โดยสารเริ่มกรีดร้องเบาๆ แอร์สาวถอยไปติดกำแพงเครื่องบิน เธอไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้ว เหงื่อไหลตามขมับจนชื้นปลายคาง เสียงเครื่องบินยังคงดังราวกับไม่รับรู้ว่าภายในนั้น ทุกวินาทีคือเส้นบางๆระหว่างชีวิตกับความตาย ชายลายสักค่อยๆเอื้อมมือไปที่กระเป๋ากางเกงอีกข้าง ตำรวจตะโกน อย่า แอร์สาวสะดุ้งจนมือเผลอปิดปากตัวเองแน่น แต่ชายลายสักกลับหัวเราะเบาๆ ผมไม่ได้จะยิง เขาหยิบของบางอย่างออกมา มันเป็นรูปถ่ายเก่าๆ ใบหนึ่ง ภาพผู้หญิงในชุดเครื่องแบบตำรวจ ยืนยิ้มอยู่ข้างชายหนุ่มในวัยยังไม่มีรอยสัก ตำรวจขมวดคิ้ว นั่นคืออะไร ชายลายสักมองภาพนั้นในมือ สายตาเปลี่ยนจากเยาะเย้ยเป็นเศร้าลึก แม่ผมตำรวจเหมือนคุณ ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ผู้โดยสารเริ่มมองหน้ากัน ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่แอร์สาวก็รู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง ชายลายสักพูดต่อเสียงสั่นน้อยๆผมโตมากับการถูกจับตาถูกด่าว่าเป็นลูกคนชั่ว พอมีรอยสักพวกคุณก็คิดว่าผมเหมือนพ่อ เขาหัวเราะอย่างขมขื่นแต่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น ตำรวจลดปืนลงช้าๆสายตาอ่อนลงเพียงเล็กน้อย งั้นก็พิสูจน์ซะว่าคุณไม่ใช่ เสียงนั้นไม่ใช่คำขู่แต่คือโอกาส ชายลายสักมองไปรอบๆทุกคนยังกลั้นหายใจ แอร์สาวยืนเงียบน้ำตาเอ่อในตา เธอไม่รู้ว่าควรกลัวหรือสงสาร ผมแค่เขาพูดเบาๆอยากให้คนเห็นผมในแบบอื่นบ้าง เขาวางรูปไว้บนเบาะ แล้วค่อยๆยกมือขึ้นเหนือหัว ตำรวจขยับเข้ามา ทุกอย่างดูเหมือนจะคลี่คลาย แต่ทันใดนั้น เสียงโลหะกระทบพื้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากแถวหลังสุดของเครื่องบิน ผู้โดยสารบางคนกรีดร้อง ตำรวจหันขวับไปมองทันที ชายลายสักหันกลับ แอร์สาวเบิกตากว้าง เพราะเธอเห็นคนอีกคน สวมหมวกแก๊ปดำลุกขึ้นจากเบาะ ในมือถือบางอย่างที่แสงสะท้อนวาบในอากาศ มันคือมีดพับสีเงิน ใบมีดสั้นแต่คมวาวสะท้อนแสงไฟเหนือศีรษะอย่างน่ากลัว ผู้โดยสารกรีดร้องพร้อมกันเสียงดังแหลมสะเทือนห้องโดยสาร แอร์สาวหันไปมองเหงื่อเย็นซึมทั่วแผ่นหลัง มือเธอกำพนักเก้าอี้แน่นจนเล็บแทบหัก ชายที่สวมหมวกแก๊ปดำ ก้าวออกมาช้าๆจากแถวหลัง แววตาแข็งกระด้างเย็นชา ใบหน้าถูกเงาหมวกบังไว้ครึ่งหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความตั้งใจ ตำรวจนอกเครื่องแบบหันปืนไปทางชายคนนั้นทันที วางมีดลงเสียงคำสั่งดังชัด แต่ชายหมวกดำกลับหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะของเขาแหบต่ำเหมือนคนที่ผ่านความเจ็บมามาก ว่างเหรอเขาพูดเบาๆ พวกคุณคิดว่าผมจะมาที่นี่เพราะอยากก่อเรื่องงั้นเหรอ เขาเหลือบตามองชายลายสัก ฉันมาตามหานายไอ้เพื่อนเก่า แอร์สาวเบิกตากว้าง เสียงซุบซิบของผู้โดยสารดังทั่วแถว ชายลายสักชะงักเหมือนโดนฟ้าผ่า แกเขาเอ่ยเสียงเบาไม่จริง ชายหมวกดำก้าวเข้ามาอีก ใบมีดยังคงอยู่ในมือ แต่ปลายมีดไม่ได้ชี้ไปที่ใคร เขาชี้มันขึ้นเล็กน้อยเหมือนเตือนมากกว่าขู่ ตำรวจคนหนึ่งตะโกน อย่าขยับ ชายหมวกดำหยุดกลางทาง สายตาเย็นเฉียบหันไปมองตรงๆถ้าผมอยากทำคงไม่รอให้ถึงตอนนี้หรอก แอร์สาวได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังในหู เธอมองชายลายสักที่ยังยืนอึ้งอยู่ สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความสับสน ระหว่างกลัวกับเศร้า ชายหมวกดำลดมีดลงช้าๆนายหนีฉันมานานพอแล้ว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความขม ฉันไม่ได้อยากฆ่าแต่ต้องการคำตอบ ตำรวจยังไม่ลดปืน ถอยออกไปจากกันเดี๋ยวนี้ แต่ชายลายสักพูดขึ้น ไม่ปล่อยเขามาเถอะ ผู้โดยสารเริ่มตื่นตระหนกอีกครั้ง เด็กคนหนึ่งร้องให้เสียงดัง แอร์สาวรีบหันไปปลอบ แต่สายตายังคงจับอยู่ที่ชายทั้งสอง ชายหมวกดำหัวเราะเบาๆในที่สุดนายก็ไม่หนีแล้วสินะ เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างระหว่างทั้งคู่เหลือไม่ถึง1 เมตร ฉันไม่หนีอีกแล้วชายลายสักพูดเสียงแผ่ว แต่แกต้องบอกฉันก่อนว่าทำไมต้องตามมา ชายหมวกดำสบตาเขา ความเงียบกลืนทุกเสียงในห้องโดยสาร แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังก่อนหน้านี้ ตอนนี้เหมือนกลายเป็นเพียงเสียงห่างๆ เพราะคนที่นายฆ่า เสียงของชายหมวกดำหนักแน่น คือพี่ชายฉัน แอร์สาวตัวเย็นวาบ ผู้โดยสารรอบข้างเงียบกริบ ตำรวจชะงักปลายนิ้วที่จับปืนแน่นขึ้น ชายลายสักนิ่งดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงออกมา แกพูดว่าอะไรนะเขาถามเสียงสั่น ชายหมวกดำยิ้มเศร้า10 ปีฉันตามนายมาตลอด แต่ไม่คิดว่าจะได้เจอกันบนฟ้าแบบนี้ เสียงเครื่องบินดังขึ้นอีกครั้ง แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบถี่ และในขณะนั้นเอง มีเสียงโลหะกระแทกอีกครั้งจากทางด้านหน้าเครื่อง เสียงที่เปลี่ยนทุกอย่างในพริบตาเดียว เสียงโลหะกระแทกดัง แกร้ง ทำให้ทุกสายตาหันไปทางหน้าห้องโดยสารทันที เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสายการบินวิ่งเข้ามา พร้อมกับเสียงประกาศของกัปตันที่ดังลอดลำโพง โปรดนั่งประจำที่และคาดเข็มขัดนิรภัยทันที ตำรวจยกมือขึ้น สั่งเสียงเข้มทุกคนถอยหลัง ชายหมวกดำหันไปมองเห็นเจ้าหน้าที่3 คนเข้ามาประชิด เขากำมีดแน่นก่อนจะค่อยๆวางลงกับพื้น เสียงมีดตกเบาๆแต่สะเทือนในใจของทุกคน ชายลายสักยืนนิ่ง แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับอ่อนลง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา น้ำเสียงของเขาสั่นเหมือนคนที่แบกบางอย่างไว้นาน คืนนั้นมันเป็นอุบัติเหตุ เขาก้มหน้ามองพื้น พี่นายเข้ามาห้ามตอนที่ฉันพยายามป้องกันตัว ฉันหนีเพราะกลัวกลัวจะไม่มีใครเชื่อ ชายหมวกดำไม่พูด แต่แววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นค่อยๆสั่น เสียงเครื่องบินยังคงดังเสดี เหมือนเป็นพยานเงียบให้กับทุกคำสารภาพ10 ปี เขาพูดเบาๆ ฉันตามนายเพื่อให้รู้ความจริง ไม่ใช่เพื่อฆ่า มือของเขาค่อยๆคลายออก ตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์ ชายหมวกดำถูกจับแยกออกไป ชายลายสักยกมือขึ้นโดยไม่ขัดขืน ก่อนจะหันไปมองแอร์โฮสเตสสาวที่ยืนนิ่งอยู่ไม่ไกล ขอโทษที่ทำให้กลัว เสียงเขาแผ่วเบาแต่จริงใจ เธอมองกลับไปน้ำตาคลอในดวงตา บางทีคนเราก็มีรอยแผล แค่ต่างกันว่ามันอยู่ข้างนอกหรือในใจ ตำรวจพาเขาเดินผ่านทางเดินแคบๆของเครื่องบิน ผู้โดยสารทุกคนเงียบมองตาม ไม่มีเสียงด่าไม่มีเสียงปรบมือ มีเพียงความรู้สึกแปลกประหลาดในอกทั้งเศร้าทั้งโล่ง เมื่อเครื่องบินลงจอด แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดเข้ามาทางหน้าต่าง แอร์สาวมองออกไปเห็นเงาเครื่องบินทอดยาวบนพื้นรันเวย์ เธอถอนหายใจเบาๆ เหมือนปล่อยบางอย่างที่ติดอยู่ในใจออกไปพร้อมลมหายใจนั้น บนฟ้าที่เธอเคยคิดว่าปลอดภัย วันนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งความกลัวที่สุด ก็พาเราไปพบความจริงที่ไม่อาจหนีได้ และเรื่องราวบนเที่ยวบินนั้น จะยังคงอยู่ในใจของทุกคน เหมือนรอยสักที่ลบไม่ออก แต่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นการให้อภัย